สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องสะใภ้ออสเตรียกับฟ้าใหม่อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะพูดคุยกับทุกคนค่ะ อย่างใกล้ชิดกันนะคะ จะได้รู้สึกว่าเราใกล้ชิดกันมากขึ้น เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะคะ ที่ต่างประเทศที่คนไทยแล้วก็คนเอเชียนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศพบเจอกันมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็คือการเหยียดเชื้อชาติเอเชียนั่นเองนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องที่ฟ้าใหม่จะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกว่าดีกดแชร์ด้วย แล้วก็ถ้าจะให้ดียิ่งกว่านี้นะคะ ทุกคนให้กดติดตามค่ะ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนกัน การที่เราจะกดติดตามเป็นเพื่อนกันนั้นก็คือทุกคนที่ถ้าเกิดว่าติดตามเนี่ยก็จะได้เห็นคลิปของฟ้าใหม่ทุกคลิปเลยนะคะ ที่ฟ้าใหม่จะทำออกมาในอนาคตนี้หรือว่า ทุกคนจะได้รับแจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราสนิทสนมกันมากขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันหมายถึงว่าฟ้าใหม่ไม่เคยเห็นหน้าของทุกคนนะคะ แต่ทุกคนก็เห็นหน้าฟ้าใหม่ ถ้าเจอที่ไหนก็ที่สามารถจะทักได้ แล้วก็เราจะได้มีความรู้สึกว่าเราใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเรื่องฟ้าใหม่ขอพูดอะไรนิดหนึ่งก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะคะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนเป็นเดือนเมษาแล้วนะคะ ใกล้จะแบบกลางเดือนเมษาแล้วด้วยซ้ำนะคะ ทุกคน แต่ว่าเห็นไหมคะข้างหลังหิมะเต็มเลยค่ะทุกคน เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานี้นะคะ ที่ยุโรปนะคะ ที่ออสเตรียนะคะ ทุกคน ประเทศอื่นฟ้าใหม่ไม่ทราบนะคะ แต่ที่ออสเตรียนะคะหิมะตกเยอะมากค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาแล้วมันเต็มไปด้วยหิมะแบบมีความรู้สึกแบบว่า อ๋อ ทุกคนเชื่อไหม ความกังวลของฟ้าใหม่ที่มีก็คือ ผัก กระเทียมป่าของฟ้าใหม่ต้องตายหมดแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่าภารกิจของฟ้าใหม่ก็คือว่าทุกวันอาทิตย์อ่ะทุกวันเสาร์อ่ะฟ้าใหม่จะต้องไปเก็บกระเทียมป่าค่ะทุกคนฟ้าใหม่รู้สึกเสียใจมากค่ะทุกคนที่หิมะตกลงมา เพราะว่าถ้าหิมะตกลงมาแบบนี้ผักอ่ะมันจะต้องตายแน่ๆเลย ขนาดสลัดที่ฟ้าใหม่เพาะไว้มันยังตายเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนช่างมาเถอะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะทุกคน พูดถึงเรื่องของการเหยียดเชื้อเอเชียเนาะ หลายคนนะคะ หลายๆคนเลย อันนี้พูดถึงเลย 99.99% ฟ้าใหม่คิดว่าต้องเจอแน่นอนเมื่อเราเอามาอาศัยอยู่ที่ประเทศของเขาเนี่ย เป็นประเทศที่แบบว่า เป็น ที่ที่มีแต่คนที่มันหน้าตาไม่เหมือนเราอะทุกคน แล้วใครก็ตามและยิ่งตอนเนี้ยอะโคโรนาเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่าโคโรนาเนี่ยเขาจะต้องคิดว่ามาจากประเทศจีน แล้วเชื่อไหมฝรั่งอะเยอะมากที่เขาจะแยกไม่ออกเลยว่า คนไหนคนจีน คนไหนคนไทย คนไหน คนสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยเขาจะแยกไม่ออกเลยทุกคนเหมือนกับหลายคนที่ประเทศไทยเนาะเหมือนกับหลายคนในบ้านเราอะก็แยกไม่ออกว่าฝรั่งคนนี้มาจากประเทศอะไรเป็นคนประเทศอะไรอย่างเงี้ยเช่นกันทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปที่ไหนอะเชื่อเหอะเขาต้องตาหน้าเราแหละไอเนี่ยไอจีนมาละไอไวรัสมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีแบบนั้นจริงๆทุกคน อันนี้เจอมากับตัวแล้วนะแบบว่าเวลาเราไปเนี่ยถ้าสมมติว่ามันไปในสถานที่ที่แบบว่าเราไม่ได้รู้จักคนพวกนั้นอะเขาจะเหยียดเราไว้ก่อนสายตาดูละแล้วก็จะเดินห่างเรานะเวลาเราเดินไปอย่างเงี้ยขนาด เดินอ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน แต่เราก็ไม่สนใจอะไรนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราสนใจคนพวกเนี้ยโอ้ยทุกคนมันไม่ไหวจริงๆ ก็อย่างที่ฟ้าใหม่เคยเล่าในคลิปก่อนแรกๆเลยฟ้าใหม่เล่าเลยว่า บ้านที่ฟ้าใหม่อยู่เนี่ย เพื่อนบ้านอะ ที่เขาเลี้ยงหมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยที่ฟ้าใหม่เคยเล่าให้ฟังเนาะเขาก็เหยียดคนไทยเลย อันนี้พูดเลยโอ้ย แบบว่าจะเอาอะไรกับคนไทยอะแบบเหมือนคนไทยเป็นคนโง่เข้าใจปะ คือแบบคิดว่าทุกคนนะถ้าเป็นมาจากประเทศไทยนี่คือจะต้องเป็นคนโง่เหรอจะต้องเป็นคนอะไรแบบที่เขาคิดเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่คนเราแบบมีความรู้สึกว่า อยู่ที่ไหนมันก็เหมือนกันไหมมันก็คือคนเหมือนกันอะเขาก็ไม่ได้สูงอะไรไปกว่าเรานะทุกคนเขาจะชอบยกคนพวกนี้นะจะชอบยกตัวเองสูงขึ้น เขาจะชอบคิดว่าคนเอเชียจนอะไรอย่างเงี้ยแต่หารู้ไหมฟ้าใหม่บอกเลยนะทุกคนฝรั่งอะหลายคนอาจจะคิดว่าฝรั่งนี่รวยนะแต่ฟ้าใหม่พูดเลยความคิดของฟ้าใหม่แล้วก็จากประสบการณ์ที่เจอมาเนี่ยไม่ใช่ฝรั่งไม่ได้รวยนะทุกคนมันก็เหมือนบ้านเราเนี่ยแหละมีทั้งคนรวยคนจนอะไรอย่างเงี้ยคนรวยมหาศาลก็อาจจะมีทุกคนมันก็มีเยอะแยะเราไม่ใช่ว่าอาจจะมีมันก็มีเยอะแยะแต่คนที่ไม่รวยคนจนอ่ะมีเยอะกว่าเชื่อฟ้าใหม่ อย่างที่เนี่ยอย่างยุโรปอะไรอย่างเงี้ยฟ้าใหม่มีความรู้สึกนะอย่างออสเตรียนะคนจนมีเยอะกว่านะทุกคนแต่เราทำไมมีความรู้สึกว่าประเทศเขาไม่ได้จนเลยอะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าประเทศของเขานี่ติดหนี้มากแค่ไหนมากกว่าประเทศของเราอีกติดหนี้แบงก์ชาตินะมากกว่าประเทศของเราอีก แล้วที่เราเห็นนะว่าคนของเขาว่ามีเงินอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเชื่อไหมการที่เขามีบ้านอะไรอย่างเงี้ยฟ้าใหม่ว่าไม่ถึง 20% เลยด้วยซ้ำอะ คนประเทศของเขาอะไม่รู้ว่าทั้งประเทศหรือเปล่านะแต่ที่จังหวัดที่ฟ้าใหม่อยู่ไม่ถึง 20% เลยด้วยซ้ำ ที่ประชากรของเขามีอสังหาริมทรัพย์อะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีทุกคน เชื่อไหมว่าทั้งชีวิตอะหลายคนอะไม่เคยมีบ้านเขาก็อยู่บ้านเช่านี่แหละแต่มันดีตรงที่ว่ามันจะมีรัฐบาลอะเขาจะมีโครงการของรัฐบาลเนาะว่าถ้าแบบว่าคุณสามารถที่จะยื่นเข้าไปได้ว่าคุณอยากจะอยู่บ้านเช่าแล้วบ้านเช่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้บ้านเช่าจากที่รัฐบาลจัดสรรให้อย่างเงี้ย เงินเราก็จะต้องค่าเช่าอะจ่ายถูกกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีลูกหนึ่งคนอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เป็นอย่างครอบครัวมี3คนอย่างงี้ใช่ไหมพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เป็น2ห้องนอนไงแล้วก็มีห้องน้ำมีห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยถ้ามีลูกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็จะได้เป็นลูกคนละห้องต่อลูกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยลูกทุกคนก็หนึ่งคนก็ต้องมีหนึ่งห้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็จะจัดสรรให้แบบนี้มันก็จะเป็นดีมันก็จะดีค่ะก็คือถ้ามีลูกเพิ่มขึ้นเขาก็จะหาที่ขยายใหญ่ให้เราเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องจ่ายค่าเช่าเหมือนกันแต่ว่าค่าเช่าในส่วนนี้มันจะไม่แพงเหมือนกับค่าเช่าของอสังหาริมทรัพย์ของที่เอกชนปล่อยเช่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เชื่อไหม คือส่วนใหญ่เขาก็อยู่กันอย่างนี้แหละทุกคน และแบบนี้คือแบบว่าลองคิดดูดีๆนะ เมื่อเราอยู่แบบเนี้ยไม่มีบ้านไม่มีที่ใช่ไหมทุกคน การที่เราจะอยู่รอดได้ก็คือคุณต้องทำงาน ถ้าคุณไม่ทำงานก็คือว่าคุณไม่มีจ่ายค่าเช่า ค่าเช่าบ้านคุณจะไม่มีจ่าย แล้วทำไมถึงเรามีความรู้สึกว่าฝรั่งเนี่ย อันนี้ฟ้าใหม่พูดถึงในที่ออสเตรียอย่างเดียวนะ แต่ฟ้าใหม่จะไม่พูดถึงที่ประเทศอื่นเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ที่เขาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ด้วยกันอ่ะก็เพราะว่าฟ้าใหม่คิดว่าเป็นแบบนี้นะ ก็คือแบบว่าทุกคนมันก็ต้องจ่ายเหมือนกันอ่ะ พอโตขึ้นอ่ะ พอเขาก็จะเอาภรรยาอะไรอย่างนี้มาอยู่ได้ มันไม่ได้ไง มันไม่ได้มีบ้านใหญ่โตอะไรอย่างนั้นไง มันไม่ได้เหมือนบ้านเราไง อย่างบ้านเราอ่ะบอกว่าจนเราไม่มีเงินอ่ะยากจนอ่ะ เราไม่ได้ยากจนนะทุกคน เรามีบ้าน เรามีที่ดินทำกินอะไรอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่เรามีที่ดินทำกินนะ ส่วนใหญ่อะในความรู้สึกของฟ้าใหม่อะถึงหลายคนอะไม่ได้มีโฉนดอย่างเงี้ย แต่ว่าสามารถทำมาหากินได้ตลอดชีวิตอย่างเงี้ยที่พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเราอะดีกว่าเขา นี่พูดจริง ๆเลย และอย่างบ้านเขาที่เรามีความรู้สึกว่า เออเขามีเงินเดือนกินตอนเขาแก่อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเชื่อใช่สิเขามีเงินเดือน เขามีเงินเกษียณ เพราะว่าตลอดทั้งชีวิตของเขาเขาทำงานมาแล้วเขาจ่ายภาษีไงทุกคน คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่จ่ายภาษีนะ เพราะถ้าเกิดว่าไปทำงานปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นการจ่ายภาษีทุกอย่างโดยอัตโนมัติเลย ถ้าอยากจะรู้ต้องกลับไปดูคลิปก่อนๆของฟ้าใหม่ที่ฟ้าใหม่ทำเรื่องเกี่ยวกับว่าเมื่อเงินเดือนประมาณนี้คุณจะต้องจ่ายภาษีอะไรบ้าง แล้วคุณจะต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ เงินเดือน น้อยก็จ่ายน้อย แต่ถ้าเงินเดือนมากภาษีก็แพงมากขึ้นนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึง เวลาเราเห็นเนี่ยเราเห็นแต่แค่แบบว่าปลายเหตุไงว่าเอออุ้ยเขามีเงินเดือนเกษียณนะมีเงินเกษียณกินนะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วกว่าเขาจะได้กินเงินเกษียณของเขาเนี่ยทุกคนเขาต้องทำงานมาทั้งชีวิตแล้วก็จ่ายทั้งชีวิตอะทุกคน อันนี้ลองคิดดูเอาสรุปฟ้าใหม่มาพูดเรื่องโดนเหยียดเชื้อชาติหรือว่ามาพูดเรื่องภาษีกันแน่เนี่ย นั่นแหละมันก็คือรวมๆกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าใหม่แค่อยากจะพูดถึงว่า ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามอะอย่างเอเชียมาอยู่อย่างเงี้ย มันมีคนเยอะทุกคน คนที่เขาดูถูกเราอ่ะมันมีเยอะมาก แต่มันจะอยู่ที่ว่ามันจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหน มันจะอาจจะอยู่กับ ลักษณะนิสัยหรือว่าสันดานของพฤติกรรมเนาะเขาเรียกว่าพฤติกรรมของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยคนเพราะมันมีความรู้สึกว่าเอออันเนี้ยเขาเหยียดเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะไม่คุยกับคนพวกนี้เลย เพราะว่าการที่เราไปอยู่ในสังคมที่เรารู้สึกแบบว่าเขามองเราต่ำด้อยกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะฉะนั้นฟ้าใหม่จะออกมาจากที่ตรงนั้นเลย ถ้าเกิดว่าใครเจอแบบนี้ลองทำอย่างนี้ได้นะทุกคน ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดว่าฉันมาอยู่ในประเทศนี้ไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยจะหาเพื่อนถึงแม้ว่าเขาจะว่าอะไรเราไม่ต้องไป เพื่อนที่ดีที่สุดก็คือสามีของเรานั่นแหละ ก็คือลูกของเรานั่นแหละ ทุกวันนี้ฟ้าใหม่อยู่กับสามี เพื่อนที่ดีที่สุดก็คือลูก ไปไหนก็คือถ้าสามีทำงาน ถ้าเราจะไปเดินในห้างหรือว่าไปเดินในตัวเมืองไปหาซื้อของอะไร ไปกับลูกสองคนนั่นแหละค่ะทุกคน ไม่จำเป็นที่จะต้องหาเพื่อนใหม่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเวลาอะไรที่มันเหมาะเจาะแล้วก็มันเป็น อะไรอะพรหมลิขิตอะไรอย่างนี้เหรอ ถ้าเราจะต้องได้เพื่อนใครสักคนหนึ่งที่ดีกับเราแล้วก็เรารู้สึกว่าดีอะมันจะมาเอง คือเราไม่ต้องขวนขวายอะไรเลย แล้วยิ่งเราแบบทะเยอทะยานเข้าไปเท่าไหร่ มันจะยิ่งเหมือนกับว่าเราเข้าไปในกองไฟมากขึ้นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้นะว่าเขารู้สึกกับเรายังไง คือเชื่อไหมว่ามันมีคนเยอะมากอะคนต่างชาติที่เขาไม่เคยออกไปจากประเทศของเขาเลยอะออกนอกประเทศไม่เคยไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแถบเอเชียอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีความคิดอีกแบบหนึ่งอะว่าคนเอเชียเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วเขาจะไม่มีความรู้อะไรเลยหมายถึงว่าไม่มีความรู้รอบตัวอะไรอย่างเงี้ย ข้างนอกเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้ยินมายังไงก็อย่างนั้นอะมันต้องเป็นอย่างนั้นอะคือทั้งที่มันไม่ใช่ความจริงอะต่อให้คนอื่นว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะเออไม่ใช่ได้ยังไง มันต้องเป็นอย่างนั้นสิอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าจะเหยียดมันก็คือเหยียดอย่าว่าแต่เชื้อชาติเลย ถ้าจะเหยียดอยู่ไทยก็คือถ้าโดนเหยียดก็คือเหยียด เออนี่จนกว่านี่ไม่มีนั่นโน่นนี่นี่นั่น เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็อยู่ที่ไทยด้วย อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการโดนเหยียด การโดนดูถูกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย มันเป็นสิ่งที่แย่ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราข้ามผ่านตรงนั้น ให้เรามองแต่สิ่งดีๆ ให้เราเอา คือว่ายังไงอะให้เราเอาแบบว่าความทุกข์ที่เราประสบการณ์ในตรงเนี้ยที่แย่เนี่ยมาปรับให้มันเป็นโอกาส ที่เรานั้นจะสามารถที่พัฒนาตัวเองได้นะคะทุกคนฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน เพราะว่ามันหนาวมากแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย